ของฟรีของเช่า Guild Wars แต่ละอันยังเดือด สาย Guild Wars ถ้าไม่ใส่ถือว่าพลาด เพราะจะทำให้ตัวละครของเราเก่งมากขึ้นแบบมากโข สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Ragnarok M: Classic Werj Gaming Service บริการเติมเงินเกมมือถือ ไวปลอดภัย ราคาถูก อย่าง Ragnarok M Classic โปรโมชั่นแบบจัดเต็ม ราคาถูกถูก ยิ่งจัดเยอะยิ่งคุ้ม เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สายเปย์เขารู้กันต้อง Werj Gaming Service อย่าลืมมาติดตาม Facebook FANPAGE Werj Gaming Service เพื่อรับชมโปรโมชั่นดีๆ และแพ็กเกจต่างๆ มากมาย แบบ Fast Sale จะได้ของถูกมากกว่าปกติ และอย่าลืมมาติดตาม YouTube Werj Gaming เพื่อรับชมความสนุกที่เพื่อนๆ ไม่ควรพลาด มาเปย์มาจัดกันเยอะๆนะครับสำหรับกิจกรรมเกี่ยวกับกิลด์อย่างวันพฤหัสก็จะมี Guild Battle เขาก็จะให้เราทำลายคริสตัลเพื่อได้รับชัยชนะ และป้องกันไม่ให้คริสตัลถูกทำลาย ถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมที่สนุกมากๆ ซึ่งจะเริ่มตอนสามทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ นอกจากจะได้ความสนุกแล้วเรายังได้รับของรางวัลเพื่อมาพัฒนาตัวละครด้วย แล้วก็ยังมี Final Guild Battle เขาให้เราสังหาร monster เพื่อรับคริสตัลแล้วก็รวบรวมคริสตัลห้าชิ้นเพื่อคว้าชัยชนะ และด้วยความที่ว่าสำหรับกิจกรรม Guild Battle เราก็จะเจอกับผู้เล่นมากมาย การที่เราไม่มีของไปสู้กับผู้เล่นคนอื่นๆ อาจจะมีความยาก ฉะนั้นทางเกมเนี่ยเขาก็จะมีตัวช่วยนะครับ เป็นชุดเช่า แต่เราสามารถใช้งานได้ตลอด แต่เฉพาะ GVG เท่านั้นนะ ซึ่งในส่วนของของพวกนี้เราต้องใช้แต้มกิจกรรม จากการไปลงพวก Guild Battle มา เราก็จะได้รับเหรียญแบบนี้ มาทำการซื้อของในร้านค้า แต่กิลอาจจะต้องมีระดับหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อทำการสร้างตู้ ถ้ากิลเลเวลน้อย ตู้นี้อาจจะยังไม่มี โดยของในตู้เขาก็จะเป็นเครื่องประดับทางด้านขวา จะมีเครื่องประดับส่วนหัว จะมีเครื่องประดับใบหน้า ประดับปาก ประดับหลัง แล้วก็ประดับหาง หลักๆเลยก็คือจะมีอยู่แค่ ห้า ส่วนเท่านั้น และแต่ละส่วนเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ สาม ประเภท ส่วนมากแล้วก็จะแยกเป็นสาย tank สาย damage และสาย sup อย่างส่วนหัวอันแรกนี่เลย กังหันลม อันนี้เขาจะบวก M Def ให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ต้าน damage เวทอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ถ้าฝั่งตรงข้ามทำเจาะก่อเวทมาน้อย เราก็จะสามารถยืนถึกยืนสบายได้ และในส่วนของเครื่องประดับพวกนี้นะครับ เรายังสามารถทำการอัปเกรดเลเวลเพื่อเพิ่มคุณสมบัติได้นะครับ อย่างถ้าเราอัพถึงขั้น สาม เมื่อได้รับ M Damage จะลด เอส พี สูงสุดของฝ่ายตรงข้ามที่โจมตีลดลงถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เอาไว้มาดักทางลด เอส พี ของศัตรูได้ด้วยนะครับ เอามาตัดนะ ถือว่าช่วยได้เยอะเลย ยิ่งถ้าเราอัปเกรดไปถึงระดับสุดท้าย เขาจะลด เอส พี สูงสุดของฝ่ายตรงข้ามที่โจมตีให้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ส่วนถ้าเป็นหมวกจระเข้เนี่ย จะเหมาะมากสำหรับเพื่อนๆที่เล่นเป็นสาย damage เพราะจะได้ damage จากการโจมตีมนุษย์แรงขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และพวก skill damage เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ในส่วนของการที่เราอัพคุณสมบัติถึงขั้น สาม skill Attack จะถูกหัก เอส พี ของเป้าหมายเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน เวลาเราใช้ skill เนี่ยแค่ศัตรูโดน skill ของเราก็จะลดลงไปแล้วนะครับ อย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าเราอัพไปถึงขั้น ห้า ก็จะลดให้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ต่อให้ฝั่งตรงข้ามจะถึกมากน้อยขนาดไหนขอแค่โดน skill เอส พี ของฝั่งตรงข้ามก็จะไหลแล้ว หมวกนี้ก็เลยจะค่อนข้างเป็นที่นิยมนะครับ ในหลาย ๆ ทาง หลายๆด้าน ต่อให้เพื่อนๆงบน้อยก็ยังสามารถตีสายสุลต่านได้ จะเรียกว่าอย่างนั้นเลยก็ว่าได้ แต่นี่เป็นแค่ซีซั่นหนึ่งนะฮะซีซั่นหนึ่งของยังเดือดขนาดนี้นะ ต่อมานะครับถ้าเป็นหัวผีเสื้อ อันนี้เหมาะมากสำหรับสาย sup นะ เพราะว่าเขาจะเอามาลด delay ของ skill ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ skill cooldown เนี่ยจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ในกรณีที่เราอัปเกรดระดับขั้น Force Status Resist ก็จะบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ถ้าอัพขั้นสุดท้ายได้ก็จะบวกอีก สิบห้า เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นตัวช่วยที่สำคัญมากเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ในส่วนของหัว จากนั้นถ้าเพื่อนๆเล่นเป็นสายแท้งเนี่ย ก็เลือกหมวกกังหัน แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นเป็นสายโจมตี ก็เลือกหมวกจระเข้ แต่ถ้าเราเป็นสาย sup เราก็เลือกหมวกผีเสื้อ ต่อมาในส่วนของใบหน้านะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ สาม อย่างเหมือนกันนะครับ อย่างหน้ากากอันแรกเขาก็จะสร้างความเสียหายต่อกึ่งมนุษย์แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์และจะเพิ่มความเสียหายโจมตีระยะไกลเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ยิ่งถ้าเราอัปเกรด auto attack และพวก skill attack เนี่ยก็จะบวกระยะเพิ่มขึ้นนะครับถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าอัพขั้นเต็มก็จะบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน หน้ากากอันนี้ก็จะได้ทั้งความแรง และก็ระยะการยิงที่มากขึ้น ระยะการไล่ skill ที่มากโข ถ้าเพื่อนๆเล่นเป็นพวก hunter sniper อะไรพวกนี้น่าจะเป็นของชอบเพราะว่าเป็น damage ระยะไกล ตีได้แรงแล้วยิงได้ไกลด้วย ต่อมานะครับหน้ากากกันแก๊สเขาจะเอามาไว้ลด damage ของมนุษย์ลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และก็ยังได้ต้านพิษอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราทำการอัปเกรดระดับเลเวล สภาวะที่ผิดปกติ Human Race Damage Reduct ก็จะลดความเสียหายที่ได้รับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าอัพเต็มขั้น ห้า นะ ลดไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยรวมแล้วแค่จากการอัปเกรดขั้นได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึกแล้วถึกอีก ยิ่งถ้าเพื่อนๆไปเจอสายพิษยังได้การพิษจากตรงนี้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นตัวช่วยที่สำคัญแบบโคตรๆเลยนะ หน้ากากต่อมานะครับฮอกกี้ อันนี้จะเป็นหน้ากากกันกายภาพจะได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ และ Left Damage Reduct อีก สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเราอัปเกรดถึงขั้น สาม ถ้าเราอยู่ในสถานะไคลี่ก็จะได้ต้านทานสถานะผิดปกติอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน อัพเต็มจะได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์โดยรวมแล้วจากตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในการต้านทานสถานะผิดปกติ แต่แน่นอนนะครับ damage กายภาพเนี่ยมันก็จะแตกต่างกับ damage เวท ถ้าเป็นสาย sup โดยส่วนมากแล้วก็จะใช้หน้ากากกันแก๊ส ส่วนถ้าเป็นสายแท้งเขาก็จะใช้ hockey mask และถ้าเป็นสายโจมตีก็จะใช้หน้ากาก goggle ฉะนั้นเหรียญที่เขาให้มาในหนึ่งกิจกรรมอาจจะไม่เพียงพอในการซื้อ เราอย่าเพิ่งไปซื้อหมดนะครับ ซื้อเฉพาะที่ใช้ไปก่อน ต่อมาในส่วนของปากนะครับจะมี สาม ชิ้นสำหรับชิ้นแรกเนี่ยโจมตีปกติ damage จะบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อ auto attack จะมีโอกาสใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Endure Level หนึ่งนะครับและขั้น สาม เมื่อ auto attack จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะลดความเสียหายลดลง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง วิ ขั้น ห้า ก็จะบวกให้อีก หนึ่ง วิด้วยกัน ซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับว่า Endure เนี่ยเราจะตัวไม่กระตุกสามารถวิ่งแบบไหลลื่นได้ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเราแล้วกันเนาะส่วนถ้าเป็นหน้ากากสไปค์ปากอันนี้ทุกๆ สิบ วินาทีเนี่ยจะฟื้นฟู เอส พี ให้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับสามารถเติมเลือดของเราได้ทุกๆ สิบ วินาที และยังลดความเสียหายจากมนุษย์อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ส่วนถ้าเราทำการอัปเกรดถึงขั้น สาม นะครับจะได้สะท้อน damage เวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าถึงขั้น ห้า เนี่ยจะสะท้อน damage กายภาพถึง สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อมาทรงแบบนี้แล้วนะครับก็จะเหมาะมากสายแท้งอย่างเช่น Knight Pala สายอะไรก็ได้ขอให้แท้งได้อะปากนี้จะมีประโยชน์มากเพราะจะเติมเลือดแบบต่อเนื่องและยังได้สะท้อนอีกตั้งหากส่วนถ้าเป็นปากขนมปังนะครับเขาก็จะบวก max เลือดให้และ max mana ให้นะครับถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันถ้าเราอัพขั้นสามจะได้ Vit และก็ Int เพิ่มเติมขั้นห้าจะได้ถึงสองและทุกๆการ defy ก็จะได้เพิ่มเติมไปอีกฉะนั้นยิ่งบวกเยอะยิ่งมีประสิทธิภาพมากสำหรับปากขนมปังแต่โดยส่วนมากแล้วตัวแท้งอย่าลืมไปใส่ spike สาย damage ก็ใส่ปากสังต่อมาในส่วนของหลังนะครับเรียกได้ว่าแต่ละอันของหลังเนี่ยมีดีๆทั้งนั้นอันแรกนะครับหลังอันนี้นี่ผ้าคลุมโคตรเท่เขาก็จะบวกค่าฟรีให้ถึงหนึ่งร้อยแล้วก็ต้านคีอีกหนึ่งร้อยด้วยกันเหมาะมากสำหรับใครที่เล่นเป็นสายหลบและต้องการหลบเยอะๆเนี่ยผ้าคลุมอันนี้ค่อนข้างดีนะครับดีจัดบางทีเราอาจจะ skill ไม่โดนเลยนะและยังได้ต้านคีถึงหนึ่งร้อยเนี่ยใครที่กลัวสายธนูยิง auto อะไรพวกนี้ฮะสามารถหลบได้แบบชิวๆเลยนะถ้าเราเล่นเป็นสายหลบด้วยแล้วโคตรโหดยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าเราทำการอัปเกรดถึงขั้นสามฟรี Physical Damage จะทำการฟื้นฟู เอช พี สูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการหลบเนี่ยจากการโจมตีกายภาพนะครับจะได้ฟื้นฟูเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันและถ้าเราอัปเกรดถึงขั้นห้าเขาจะนำตัวเองเข้าสู่สภาวะ Hiding Level หนึ่ง ก็คือหายตัวได้เมื่อเราทำการหลบหลีกได้โอ้โหเป็นไง <laughs> หายแล้วหายอีกไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกันเลยทีเดียวเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ออกมากันเลยทีเดียวส่วนหลังต่อมานะครับ Blessing Wing อันนี้เขาจะได้รับการฮิลแรงขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ต้านพวกธาตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นลมดินน้ำไฟ damage เนี่ยจะลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นหลังสายถึกกันธาตุได้ฮิลแรงเพิ่มมากขึ้นด้วยความที่ว่าถ้าเราเล่น Guild Wars เอช พี อาจจะมากขึ้นปีกตัวนี้ก็เลยจะทำให้เราเนี่ยได้รับการฟื้นฟูฮิลเพิ่มมากขึ้นไปอีกและถ้าเราทำการอัปเกรดถึงขั้นสามนะครับเขาจะนำความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเปลี่ยนไปเป็น Healing เพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบๆบริเวณห้าเมตรของตนเองซึ่งจะไม่รวมกับตนเองนะครับก็สามารถฮิลให้เพื่อนได้เวลาเราโดนความเสียหายนะเผื่อใครกลัวว่าตัว sup ของเราหล่นเพลี่ยงพล้ำได้ง่ายก็ใช้อันนี้นะครับขั้นสามค่อนข้างโหดและตอบโจทย์ถ้าเราอัปเกรดถึงขั้นห้าเขาจะนำความเสียหายที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนไปเป็น Healing ให้กับตัวเองได้ด้วยโดนร้อยก็ฮิลไปสิบแล้วแต่ถ้าเราโดนสักล้านหนึ่งก็ฮิลเป็นแสนอะไรประมาณนั้นคิดสภาพถ้าเราไปเป็นปาร์ตี้นะอย่างน้อยตัวละครก็จะถึกยืนได้ยืนง่ายยืนยาวมากขึ้นนะครับต่อมา Flying Wisdom หลังนี้ก็จะบวกค่า status ทั้งหมดให้หนึ่งแล้วก็จะมี M Pen ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Ignore M Def อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันได้พวกเจาะเกาะ damage เพิ่มเติมอะไรด้วยประมาณนั้นนะครับถ้าเราอัพขั้นสามทำให้ตัวเอง M Def Ignore บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการสังหารศัตรูนะครับแต่ผลนี้จะหายไปเมื่อตัวละครของเราหล่นหรือออกจากพื้นที่ยิ่งถ้าเรา kill ฝั่งตรงข้ามได้เยอะการเก็บสะสมเจาะเกาะก็จะเพิ่มมากขึ้นจากหลังอันนี้และถ้าเราทำการอัปเกรดถึงขั้นห้าเนี่ย M Def ของเป้าหมายจะถูก Ignore ทั้งหมดของ damage เพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับจะโดน damage แรงขึ้นด้วยประมาณนั้นก็ถ้าเพื่อนๆเป็นสายเวทอาจจะต้องใส่อันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วโหดแบบมากๆสายหลบใส่หลังหลบกันคิสายถึกใส่หลังฮิวกันธาตุลบ สาม สิบเปอร์เซ็นต์ สายเวทใส่ Flying Wisdom และต่อมานะครับประเภทหาง หางอันแรกนะครับเขาจะลดความเสียหายของ skill ที่ได้รับลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพวก M Damage เนี่ยก็จะลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เป็นหางสายถึกที่ใครหลายๆคนต้องการ ยิ่งถ้าเราทำการอัปเกรดถึงขั้น สาม ทุก สิบ วิทำให้ตัวเองลอยในอากาศ โดยไม่สนใจเอฟเฟกต์ของเวทพื้นดิน เป็นเวลา สาม วิด้วยกัน ก็ตัวละครจะลอยได้ หลีกเลี่ยงเอฟเฟกต์เวทมนต์ที่อยู่บนพื้นนะครับ และขั้น ห้า ก็จะบวกอีก สอง วิ โคตรดีได้รับความเสียหายจาก skill ลดลงแล้วนะ พวก damage เวทก็ยังได้รับเบาลงไปอีก และยังลอยได้อีก ไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับ อีกอย่างนึงก็คือน่ารักด้วยนะครับ หางต่อมานะครับ Star Navigator หางอันนี้เอาไว้หลักๆเลยก็คือกันพวกสถานะ ไม่ว่าจะเป็นแช่แข็ง stun อะไรพวกนี้ครับเขาจะบวกให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวละครก็จะติด stun ได้ยากขึ้น แล้วก็ยังบวกความไวในการวิ่งอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะ เห็นมาทรงแบบนี้แล้วเหมาะมากเลยไหมกับใครที่เป็นสายจู่โจม แนวหน้าเอาไว้วิ่งเข้าเสานะครับ อันนี้อาจจะต้องใช้ และถ้าเราอัปเกรดถึงขั้น สาม ถ้าไม่ได้อยู่ในสถานะต่อสู้ Move Speed ก็จะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเพื่อนๆไปใส่พวก Moonlight ด้วยแล้ว แล้วก็ใส่หลังนี้ได้ skill ไคลี่ของพระ และได้ skill เอ บี ของพระ อือหือ วิ่งโคตรไวนะครับ วิ่งสบายเลย และขั้น ห้า เนี่ยความเสียหายจะน้อยลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เคลื่อนที่ลดความเสียหายไม่ใช่น้อยๆนะ ถ้าเราเดินแบบเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องซี ต่อมานะครับ Shooting Star อันนี้เขาก็จะบวกคุณสมบัติให้ถึง สิบ ถ้าเราทำการอัปเกรดขั้น สาม ทำให้ตัวเองและเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในแผนที่เดียวกัน ก็จะได้รับคุณสมบัติบวก สิบ ซึ่งจะไม่สามารถซ้อนทับกันได้ ถ้าในปาร์ตี้อย่างน้อยมี หนึ่ง คนที่ใช้อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มดึงคุณสมบัติมาได้แบบสุดทางมากๆนะครับ อย่างน้อยก็ได้ สิบ แต้มแล้วจากตรงนี้ ส่วนถ้าเราอัปเกรดขั้น ห้า จะทำให้ตัวเอง และเพื่อนในทีมที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันฟื้นฟู เอส พี สูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาที โดยส่วนมากแล้วถ้าเราเล่นเป็นสาย sup เราสามารถซื้อ Shooting Star มาใส่ได้ แล้วก็ไปเข้าตี้กับเพื่อนร่วมทีมเนาะ อย่างน้อยก็จะได้คุณสมบัติและบวก สิบ แล้วก็จะได้ฟื้นฟู เอส พี เพื่อใครไปเจอพวกสายถึกแล้วก็ใส่หัวนี้เอามาลด mana ใช่ไหม อันนี้ก็สามารถพอแก้ทางได้อยู่ ก้อมแก้มก้อมแก้มนิดหน่อย สายดันป้อมใช้หลังวิ่งเพราะจะกันสถานะได้ด้วย สายคุมเชิงก็เอาลด damage ของ skill เป็นไงครับ มีแต่ดีๆทั้งนั้น ส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกหินคุณสมบัติ เราสามารถเลือกคูปองเสริมเวทในส่วนนั้นได้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหลังนะครับ เขาก็จะมีบอก มีส่วนใบหน้า มีส่วนประดับศีรษะ มีส่วนหาง มีส่วนปาก ฉะนั้นอันนี้เราต้องเลือกดูก่อนว่าเราเนี่ยจะเล่นสายไหน จะเล่นเป็นสายแท้งถึกยืนชน หรือว่าสาย sup สาย buff สาย sup หรือสาย damage แต่ถ้าอยากให้ตัวละครถึกมากๆ โดยส่วนมากแล้วผมก็จะเชียร์หน้ากากเนี่ยแหละครับ ซื้อไปแล้วก็ที่ปิดปากนะ อันนี้เลย ส่วนหลังก็หลังธาตุหัวก็นี่จะได้ยืนยาวยืนได้นาน แต่อย่าลืมนะครับ หลังจากที่เราซื้ออุปกรณ์พวกนี้แล้ว อย่าลืมเหลือเหรียญไว้ทำการอัปเกรดขั้น เพราะว่าในการอัปเกรดระดับขั้นพวกนี้นะครับ เราก็ต้องใช้เหรียญจากกิลด์นี่แหละ เพื่อทำการอัปเกรดขั้น ขั้นแรกก็ใช้ ยี่สิบ เหรียญ ขั้นที่สองนะครับก็จะใช้ ยี่สิบ เหรียญ แต่ในการตีบวกแบบนี้ก็เหมือนเราเพิ่มระดับ refine ไปด้วยนะครับ ขั้นหนึ่งบวก refine สี่ ขั้นสองบวก refine ห้า ขั้นสามจะใช้ สามสิบ เหรียญ ชิง และก็จะปลดล็อกคุณสมบัติ แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ซื้อมาใส่ให้ครบเสร็จก่อนก็ได้นะ ถ้าเรายังไม่ทำการอัปเกรด เพราะการอัปเกรดเราอาจจะต้องขยันเล่น ขยันลงกิจกรรมสักเล็กน้อย อยากได้หลังวิ่งเอามาใส่ก่อน และแน่นอนในส่วนของคุณสมบัติแมว เราก็ไปซื้อที่ หนึ่งร้อย แต้มตามอันนั้นนะมาทำการปลดล็อกออฟหรือเราจะทำการสุ่มเอาเองก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่การสุ่มเองอาจจะเปลืองของมากๆ ฉะนั้นถ้าใครไม่ได้ซื้ออะไรก็จัดไปครับ แล้วก็เราทำการใส่ทดแทนไปก่อนได้นะครับ แต่อย่างที่เกิดว่าจะเกิดผลแค่เฉพาะ GVG เท่านั้น แล้วก็หลังจากที่เราใส่หน้ากากแบบนี้แล้ว เพื่อนๆยังสามารถทำการบันทึกสมุดได้ แต่เราต้องไปเรียน skill มาก่อน เขาจะเป็น skill แบบนี้นะครับ จะเรียนได้หลังจากที่เราปลดล็อกคู่มือระดับเลเวลนักผจญภัยขั้นสูงเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็จะได้สมุดแบบนี้มา เราสามารถทำการบันทึกรูปแบบณปัจจุบันของเราได้ ว่าเราใส่อุปกรณ์แบบไหนใส่เซตอะไร เพื่อให้เราเนี่ยจะได้ไม่ต้องทำการถอดสลับเปลี่ยน เวลานั้นถ้าเราไปลงเล่นกิจกรรมก็จะง่ายขึ้น แค่ทำการโหลดแบบนี้นะครับ ชุดก็จะถูกเปลี่ยนให้แบบไม่ยาก แต่หลักๆเลยก็คือไปลงกิจกรรมมาก่อน แล้วไปเอาของเทพๆพวกนี้มาใช้งานก็จะค่อนข้างโหดและตอบโจทย์ ก็สำหรับใน part นี้มาบอกของฟรีใน Guild Wars ที่จะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปแล้วครับ